สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เราจะมาลองทำพายบลูเบอรี่ครั้งแรกกัน ถ้าไม่นับตอนเรียนก็เกือบ 20 ปีมาแล้ว หลังจากนั้นก็ไม่เคยทำอีกเลย ถ้าป้าได้ยินประโยคนี้ดีใจแย่เลยเนอะ มาลุ้นกันว่าจะหมู่หรือจ่า หรือจะส่งคืนครูไปหมดแล้ว ส่วนสูตรก็หาเอาจากในครู YouTube นี่แหละ เอาของหลายๆคนมาปนๆกัน ก็ลองดูไม่รู้จะกินได้ไหม แต่ทำให้มันออกมาเป็นรูปเป็นร่างให้ได้ก่อนแล้วกัน ส่วนเรื่องรสชาติน่ะ ค่อยว่ากันทีหลัง ถ้าทำสำเร็จอะเนอะ วิธีทำที่ครูพร่ำสอนมาก็ยังพอจำได้อยู่นะ ไม่แย่ไม่แย่ แต่ก็จำไม่ได้ว่าทำไมมันต้องเปียกๆแบบนี้ด้วยหรอ ลองทำดูก่อนแล้วกัน ตอนที่ทำก็คิดปลอบใจตัวเองว่าถ้ามันทำไม่ได้ก็แค่ทำใหม่จะไปกลัวอะไรเล่า จำได้ประโยคนึงขึ้นใจเลยตอนที่เรียน เชฟบอกว่า ถ้าทำยังไม่ครบ100ครั้งอย่าเพิ่งเลิก ให้ตีความก็คือถ้าครบ100ครั้งแล้วยังทำไม่ได้ก็เลิกทำไปเถอะ พอแช่ตู้เย็นออกมาเสร็จเนื้อก็เนียนๆสวยดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ไม่เปียกแล้ว มาลุ้นขั้นตอนต่อไปว่ากลิ้งแล้วจะขาดไหมนะ ว้าย ลืมโรยแป้งตอนม้วน แต่ม้วนไปแล้วอ่ะ รอดอยู่ไม่ขาดเลยแฮะ ใจชื้นขึ้นมาเลย ขั้นตอนนี้ชอบสุดเลย ไม่รู้ทำไมดูเอาสิ พอเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาส้อมมาจิ้มจิ้ม ให้เวลาอบแป้งมันจะได้ไม่ต้องพองขึ้นมา เศษแป้งที่เหลือก็เสียดายตามสไตล์คนงกอย่างเรา ก็เลยต้องวิ่งไปหาพิมพ์มากด ให้แป้งหมดไป เผื่อได้เอามาตกแต่งด้วย กินด้วย ชิมด้วย แบ่งแม่ด้วย แค่คิดก็อยากกินแล้วล่ะ ในจินตนาการก็คืออร่อยมากเลย ขอให้อบออกมาแล้วอร่อยแบบในจินตนาการด้วยเถอะนะ เพียง เอาเศษแป้งที่เหลือมาปั้นๆแล้วก็กลิ้งใหม่ ทีนี้ลองเป็นดาวเล็กบ้างสิ ทายสิ ว่าพิมพ์กดจิ๋วอันเนี้ยซื้อมาจากที่ไหน ไดโซะแหละ เขามีของน่ารักขายเต็มไปหมดเลย เราชอบไปซื้อมาเก็บไว้ และเราก็จะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งจะหมด แต่ก็ใกล้จะหมดแล้ว เย้ นี่เราพยายามทำจนแทบจะไม่เหลือเศษเลยนะ เหลือแบบน้อยมากที่สุด แล้วเราก็มาย้ายน้องดาวจิ๋วเนี่ยใส่ถาดกันดีกว่า แล้วเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็น ครู YouTube บอกว่าให้แช่ประมาณ1ชั่วโมง แต่เราก็แช่ลืมไปเลยแหละ เพราะเราแอบไปกินข้าวมาด้วย ถาดดาวอบไปประมาณ 15 นาที หน้าตาดูดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเราก็รีบอบถาดพายต่อเลย อันนี้เราใช้เวลาประมาณ 35 นาที เย้ ออกมาแล้ว เรามาลองชิมกันดีกว่า อร่อยแฮะ ขอกินอีกอันแล้วกัน ถาดพายออกมาแล้ว โหย สูตรนี้ดีเหมือนกันแฮะ แป้งเรียบสวยไม่พองเลย เรามาทำบลูเบอร์รี่กัน เราเลือกซื้อบลูเบอร์รี่จาก ไม่ได้จากอะไรหรอก จากโปรโมชั่นก่อนเลย เราไม่เน้นลูกใหญ่สายพันธุ์นิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ซื้อเผื่อทำเสียด้วย 1 แถม 1 ไปเลย เราเลยซื้อมา4กล่อง เมื่อกี้แอบเลอ ตักน้ำตาลเกินมาถ้วยหนึ่ง เลยต้องเติมน้ำเพิ่มอีกหน่อย ก็ไม่รู้รสชาติจะเป็นไงเลยเนี่ย แต่หน้าตากับสีเนี่ยก็ดูดีอยู่นะ กลิ่นก็ออกจะเปรี้ยวๆไปหน่อย ไม่รู้ว่าใส่มะนาวเยอะเกินไปไหม แต่พอใส่แป้งข้าวโพดลงไป เหมือนของกระป๋องเลยแฮะ ไหนๆเราก็มีดาวแล้วเอามาทาสีสวยๆกันสักนิดละกัน กลัวพายจะสวยมิติเดียวน่ะ ก็เลยทำดาวไล่สีซะเลย พอทาสีดาวครบบลูเบอร์รี่ก็อุ่นๆเกือบเย็นพอดี อ่ะราดเลยแล้วกัน ในหลักการจริงๆแล้วมันควรราดตอนเย็นๆแล้วใช่ไหมอ่ะ แต่ไม่รู้แหละ เราก็รีบเอาดาวที่ทาสีเสร็จแล้วมาแปะแต่งหน้าซะเลย ที่เหลือเราก็รอชิมกัน ใครว่าอร่อยหรือไม่อร่อย คอมเมนต์มาลุ้นกันได้นะ บ๊ายบาย